โอเคนะ ตอนนี้เราจะจับเวลานะ จับเวลา เราจะเล่นเกมซ่อนแอบกันนะ ให้เวลาหา15 นาที เอ๊ะซ่อน10 นาที เริ่ม แล้วก็อยู่ข้างนอกไปชิวๆเราเป็นคนสบายๆไอ้ก็ท่องของคนอื่นนะ แล้วก็ใช้ของเรา ก็รอไปครับยาวยาว เราไม่มีวันสิ้นสุด นี่นะตากล้อง พอจะให้เวลาซ่อนโอ้ย 3 เริ่มหา โป้ง เจอหนึ่งคน โป้ง โป้ง มาคนที่หาผมมาเป็นคนหา
นับ1 ถึง 60หรอ
1 ถึง 1 นาที 1 นาที
เริ่มหา โป้งพระจันทร์ โป้งอะตอม เฮ้ยปลาซอนเป็น
มา